พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาขับรถไฟส่งของบนอวกาศกันนะ
เอ
เย้
จำได้ไหมทุกคนครับเราเคยขับรถไฟส่งของกันนะซึ่งตอนนั้นเราส่งกันที่แบบที่โลกไงเออแต่ครั้งนี้เปิดธุรกิจใหม่มาส่งที่อวกาศบ้าง
ตอนเนี้ยฉันรู้สึกอยากขับยานอวกาศมากกว่ารถไฟอีกนะเนี่ย
นั่นแหละนะแต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะเปิดนอกโลกเราก็ต้องขับรถไฟเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อ ยู เอฟ โอ ขับนะ
แล้วไหนอะรถไฟอวกาศเป็นไงนี่
เออ
เดี๋ยวลองเรียกมาเลยทุกคนเรียกก็เป็นรถไฟเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ย
เอา
หน้าตาเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ไปเลยไปเตรียมส่งของให้กับเหล่าบรรดาญาติๆของเอเลี่ยนนะครับผมมา
ว้าย
คนละเส้นทางไปเลย
เฮ้ย
มันมีกดเพิ่มไอพ่นด้วยเจ้ากบ
โอ้ด้านขวานะ
ใช่กดคำว่าเพิ่มนะ
โอ้
โอ้โหมีการอ้า
ยโอ้ย
อะเกิดอะไรขึ้น
โอ้รถไฟระเบิด
รางเรามันไขว้กันนะเจ้ากบเราเลยชนกัน
โอ้โห รถไฟชนกันพอสลับรางไม่ทันสินะไงเลียนจอดรอกันนึง
ไปเลยครับผ่านเลยครับ
ขับมาเลี้ยวทางนี้เลี้ยว
ขอผ่านด้วย
งั้นโอ้ยโอ้ยหมดแรงหมดแรง
เก็บกล่องชิ้นที่สองอ้อยมีการอ้อย พวกนายต้องระวังดีๆนะ
เฮ้ยเลเซอร์
โอ้ยเร็วมาก โอ้ยเร็วมากอย่าสแกนหัวฉันเลย
โอ้โห
หัวฉันที่เป็นหินอยู่
ตอนขนส่งบนโลกทุกคนครับก็ตายบ่อยแล้วนะอันนี้มาส่งบนอวกาศนี่จะตายกี่รอบต้องมาดูกันเลยโอเค
แล้วทำไมทำงานขนส่งต้องมีอะไรอย่างเลเซอร์ด้วยเนี่ย
ว้ายจะกอด
เอเลี่ยนนายโทรไปบอกลูกค้าหน่อยดิอาจจะ late หน่อยนะครับโทรไปบอกหน่อยเร็ว
ฮัลโหลอาจจะช้าหน่อยนะครับคุณลูกค้าติดเลเซอร์อยู่ครับ
ติดเลเซอร์ไม่ได้ติดไฟแดงก็ติดเลเซอร์อ้าวโหโดนอีกแล้ว
เฮ้ยฉันผ่านแล้วว่ะ
โอ้โห
เออ
รีบๆมานะพวกนาย
สมแล้วที่นายอยู่บนอวกาศนานนะครับ
เออฉันชินแล้วเรื่องพวกนี้
เอาแม่
โอ้ยชินกับเลเซอร์ที่นายทำงานอะไรก่อนมาโลกเนี่ยเอเลี่ยน
เออไป คิว ซี น่ะ
โอ้โห
โอ้โห
คิว ซี ชื่อเต็มมาอะไร
อ่ะควันต่ำอะไร นายส่งอะไรมาให้ฉันเนี่ย
โอ้แล้วมันจะมีมาขัดขวางบริษัทเราทำไมในเลเซอร์นี่
ฉันว่าน่าจะเป็นของบริษัทคู่แข่งแน่เลยเนี่ย
เอออ๋อหรือบางทีบริษัทเรามีแบบว่าระบบนี่ไงปกป้องของข้างในไม่ให้มันพังไม่ให้เราขับแรงเกิน
เอ
เออ
อ
ฉันว่าจะพังเพราะเหตุนี้เนี่ยแหละ
เออนั่นนี่เป๊ะทางนี้
อย่าอย่าพลาดเส้นสุดท้ายนะเจ้ากบ
เออ
โอเค มาแล้วโหดีไอ้ด้านหน้าคืออะไรประตูว้ามาแน่เราจะไปส่งของให้ลูกค้าถึงมือแบบปลอดภัยของข้างในไม่เสียหายโอเคไปเลย
ไปเล
เข้าไปเลย
ย ไอ้ยาป่าเฮ้ย
โอ้ย โอ้โห
โอ้
อวกา
ยจะกระสวนสนุกเล
ศ เอ
ย
อคุณดูดีนะคุณผู้ชม โอ้ยเข้าไปไหนต่อ
โอ้ยมีพวง
สภาพไร้แรงโน้มถ่ว
มี
ง
โอ้ย
วาบ
ว่ามันมีว้าแบบไปที่โอ้โหดู
วาบแล้วอ่ะ
อ้าย
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ว้ายแย่
เก็บกล่องมาเลยนี่ทุกคนเตรียมส่ง
โอ้ยฉันกลัวหลุดรางมากเลยโว้ย
เออ
โอ้ยแกถึงสถานีแรกแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพิ่มในตันหน่อย
โอ้ยเอ้ยในตาโอ้ยโอ้ยเฮ้ยช้าๆ
โอ้ยโอ้ย มันไหล
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
นะอันนี้รางรวมกันนะ
อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
เพิ่มในตันหน่อยโอเคมันไหลลง
เนี่ยขายของเลย
โอ้ยโอ้ยเจ้ากบอย่าเร็วนะเจ้ากบข้างบนนะ
โอ้ฉันเร็วไม่ได้ตอนนี้ฉันไหลลงนี่
เฮ้ยไหลถอยหลังด้วย
เออฉันมาช้าไปหน่อยโอเคเสริมแรงใหม่
ไม่ฉลามนายไม่ขายของเหรอ
เออทางนี้ เสริมแรง
โอ้ยกดขายยังไงอะเอเลี่ยน
โอ้ย
ก็นายถอยหลังไปอ่ะแล้วก็กด E นั่นแหละ
ปื๊บทางนี้ทุกคน
โอ้ย อ๋อ ขายของอย่างนี้นี่เอง
ใช
อะไรเรียบ่ร้อยอ๋อนี่มันเป็นรางเดียวกันนะคะผมนี่ปึ๊บ
มาเลยเจะกบอย่าลืมขายของด้วย
เฮ้ย
ส่งพัสดุ
เฮ้ยอย่า
อ๋อ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชนฉันนะ
เราต้องวางของตรงนี้ที่เรามาส่งได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคเรียบร้อยโหได้เงินมาด้วยเอ๊ะแต่ก่อนจะไปต่อนะขอดูร้านค้าได้ไหมนี่ไหนลองดูร้านค้าสิทุกคนครับเอ้ยพวกนายมันมีการแบบเปลี่ยนสีรถแล้วก็ติดตั้งรถอุปกรณ์รถนู่นนี่นั่นได้ด้วยแม่
เออ
ว้าว
ไอ้รถในสีทองนี่คืออะไรสามารถใส่ได้เลยไหมนี่อ๋อใส่ได้เลยเว้ย
อ้าวต้องเสีย Robux อ่ะเจ้ากบ
อ่ะทำไมของฉันไม่มีใส่ได้เลย
โอ้ยหมายถึงเปลี่ยนสีอ่ะเจ้ากบเปลี่ยนสีเสีย Robux เว้ย
อ๋อ
ใช
โอเค
่
ฉันขออัปเกรดรถก่อนดีกว่านะอัปเกรดเบรกไง
เออระบบเบรกต้อง
โอ
นี่แน่
ดีนะรถไฟเรา
้ เฮ้ยฉันเอาแพ็กเกจแล้วกันนะ
นี
โอ้โห
่
มันช่วยอะไรอ่ะเอเลี่ยน
เนี่ย เออฉันคิดว่าน่าจะขนของได้มากขึ้นนะ
เออประมาณนั้นเลยมั้ง
เออเออ
อ่ะขอด้วย
ฉันขอเบรกดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
เราแล้วดูทางที่เราต้องไปโอ้โห
ทำไมทางมันตรงแบบนี้อ่ะ
ทางเนี่ยไปทีละคนนะเว้ย
ไว้ฉันไปก่อนแล้วกันนะทางนั้น
เอเลี่ยนนายบอกทางตรง
โชคดีเอเลี่ยน
เออ
แบบนี้นี่มันตรงตรงไหนนี่ฮะถามจริง
ก็มันตรงแบบเนี่ยอย่างนี้เลย
เขาตรงเป็นแนวตั้ง
แย่
เอเลี่ยน ได้โอ้ยหลุดเข้าหลุมดำไปแล้ว
ไหนลองดูฉลามนี้ทุกคน
โอ้ ย
ไหนดูฉลามหน่อยเอ๊ะ
โอ้ยช้าๆตรงนี้ช้าๆมันมีทางขรุขระนะ
ได้ช้าไม่ได้ตรงนี้ฉันว่านะขึ้นไม่ได้ไว้ขึ้นได้อยู่อ่ะ
เฮ้ยเอ้
โอ้โห
ย
เทพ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 เพิ่มในตัดทุกคนเพิ่มในตัดนะคะผมนี่
ไอ้ถูกค้อนตี
เอา
แล้วก็มาทางอ้าว
ไอ้จะกบก็ไปแล้วอ่ะ
โอเค เออแป๊บนึงนะอ่ะแล้วฉันต้องทำอะไรต่อนี่
นายต้องลงจากรถนะจะกบ
อ๋อถึงจะตายใช่ไหม
ใช่แล้วไม่งั้นนายจะบินไปเรื่อยๆเลยนะ
โอ้โหบินไปที่ไม่จับแกด
โอ้โห
<laughs> ฉันบินไปแล้วอ่ะ
ไอ้เจ้ากบเจ้ากบฉันอยู่เนี่ย
กลายเป็นสไปเดอร์แมนเออทางนี้ค่อยๆค่อยๆหน่อย
เฮ้ยนายช้าๆด้วยช้าๆด้วย
ขี่ขี่ขี่อ๋อมันกระตุกโหขู่ขาทางลงแบบนี้เสียวมาก เออ
ไปเลย
โอ้โหเล่นถึงนานนั้นเลี้ยดันคอน
เอ้ยเสียวมากเลย
โอ้ ยเสียสุดๆเลย
เฮ้ย
เอ้ยเล่นอย่ามาชนจะได้
โอ้ยเกือบคอนแล้วเกือบคอน
ระวังโดนมองคอนนะทุกคน
เอ
โอ้ยฉันรอแล้วอ่ะ
อ นี่มองคอนนี่ถึงจะตายได้เลยนะครับเนี่ย
มาเร็วฉลาม
ไม่จะขอรัดเลยได้ไหมเนี่ย
เต็บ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 โอ้โหเกือบโดน
นายจะเลี้ยวซ้ายมาเลยอ่ะ
ทางนี้ขี่ขึ้นมาไอเลียนอย่าเบรกแบบนี้เอเลียนออกไป
เออ
นายมาเบรกทางได้แย่มากเอเลี่ยน
เฮ้ยฉันขอโทษฉันไม่น่าเบรกทางโค้งเลย
เออเป็นทางที่โหรถกำลังขึ้น
เจ้ากบนายดูรถของฉันสิ
เอออย่าให้ดูแรงนะอ้าวโอ้โหดูตรงติงอ๋อ
ใช่
ล้อหลังหลุดลาง
แต่มันยังขับได้อยู่แล้วนั่น
เงี้ยวสบาย
เออ
ไม่ต้องรอกันนะบอกเลย
เอ้
เออไปเลยรีบไป
ยไปอ่ะ
เอา
นี่เลยแล้วก็ลงมาทางนี้นะครับโหโหโห double เสียวแว้โอ้ยห้อยหัวเลยรถตกหัวเอะ
พวกฉันหลุดแล้วอ่ะ
ว้ยมันมีดาวพฤหัสด้วยว่ะพวกนาย
นั่นคือพฤหัสแล้วนะ
เออสวยมากเลยดาวพฤหัสนะครับมาทางนี้เติบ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 โอ้ เก็บกล่องพัสดุ
โอ้ฟิสิกส์อะไรกันว้าย
ขอลงดาวพฤหัสเลยได้ไหมให้ไปเที่ยวหน่อยเล่นไปด้วยนี่มันถิ่นบ้านนายเออขอฝากชีวิตไปกับนายหน่อย
ได้เลยไว้ใจฉันได้
หลังจากที่นายตายไปแล้วหลายรอบนะให้ฉันไว้ใจนาย
<laughs> เอาหน่าเดี๋ยวก็ไปตายเร็ว ยายยาย
บ๊ายบายเจ๊
อ้าว
โอเคขึ้นเลยละกันว้าย
โอ้ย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 ก็ได้อยู่
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เฮ้ย
เว็บ โอเค โอ้โหรอดอยู่ถือว่าไม่ตายนะเมื่อกี้
ว้
อ้าว
ไอเอเลี่ยนตายไปแล้วผ่านมาถึงจุดที่ไม่เคยถึงแล้วโว้ย
า
ไอ้จริงอ่ะ
โอ้
ใช่เลยวงเวียนสองก้อนมาแล้วน่ะ
ตรงไหนว่ามันมีสองก้อน
เออที่มันเหมือนรูปแว่นนะเจ้าก็
ปิ๊บ
ว้ายเหินมาเลยไปแล
โอ้ยโอ้โห โดนโดนลงร้อได้ไหม
ว เฮ้ย
ขอดูฉลามนะทุกคนครับนี่ฉลามครับตรงนี้โอเค
อ้าว
อ้าว
ตายแล้วเจ้ากบ
อ้าว
โอ้โหคนอุตส่าห์มาดูไหนดูเอเลี่ยนนี้เอเลี่ยน อ้าว
ก็อยู่กับนายเนี่ยข้างๆเลย
เอเลี่ยนในเราขับด้วยตอนนี้ฉันไว้ใจนายรอบนึงขับรถฉันได้ไหมเออไปเลย
จริงเหรอนายไว้ใจฉันจริงเหรอ
เออรอฉันด้วยพวกนาย
มันจะขึ้นยังไงเรามันขึ้นไม่ได้
มันได้สองคนไหมอ่ะ
นี่ฉันซ้อนตรงพัสดุอ่ะ
พัสดุตกหล่น เมื่อกี้โดนคอนฟาทุกคนครับเราแย่งกันขับเลยดีแล้วนะเออเปอร์เซ็นต์การรอดมันจะเยอะขึ้น
ใช่อย่างน้อยมีคนนึงรอดก็ได้ดูนะเจ้ากบ
นี่
ใช
เออใช่คลิปนี้ขอรอดสักคนหนึ่งก็ยังดีวะ
่
ขอให้คนนั้นเป็นฉันละกันนะเพราะฉันโคตรเก่ง
โอ้ย
คอนมาเออดีโอ้ทำเลดีเออผ่านมาแล้วเยี่ยม
สุดยอด
แล้วก็ลงมาทางนี้นะคะทางเรียบๆนี้เบรกนิดนึง
อ่า
ไอ้ป้ายเหลืองนี่มันคืออะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมครับช้าอ๋อช้าลง
ขับช้าๆขับช้าๆนะ
โอเคช้าเลยตรงนี้ช้าที่สุด เอะ โอ้โหผ่านมาแล้วแล้วก็ลงมาตรงนี้หมุนอ๋อนี่ไงวงสองวงที่ฉลามบอกใช่ไหม
ใช่นี่คือวงแว่นน่ะไม่ใช่วงแหวนแต่เป็นวงแว่น
อ๋อวงเว้น
อ๋อ
เอเลี่ยนตามมา
อ้าวเฮ้ย
ใครจะถึงที่สองที่สองนี่บอกฉันด้วยนะจะได้ไปกล้องไปดูนะ
ไม่ใช่ว่าฉลามใกล้ถึงแล้วมั้งเนี่ย
ฉันกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วเนี่ย
โอ้ย
อ้าวไม่ทางงานฉันไกลสุดอะดิ
เอ้ยเล่นฝากความหวังด้วย
ได้เลย ว้าย
โอ้ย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 
พูดยังไม่ทันขาดคำอ่ะ
โอ้ย
จะขอไปก่อนเจ้ากบ
โอเค เอ๊ะทางนี้เพิ่มในตัดเอ๊ะเพิ่มในตัดไปเลย ติ๊บ ในตัดไปเลย ขอจะมึงแม่โอ้โหฉิวเฉียดมาก
ว่าแต่ที่นี่มันเป็นสภาพไร้แรงโน้มถ่วงทำไมเราไม่บินไปส่งเลยล่ะเนี่ย
เออแม่
อ๋อถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็ดีดี
เออเอเล่ไม่เลยพ่อนายมาส่งดิ
เนี่ย
<laughs> ฉันอยากให้เอายูเอฟโอมาจัง
เอ้ย
เฮ้ยเจ้า
เลย
โอ้ยโดนหรอก
กบลืมชะลอ
โดนหรอกโหขี้โกงได้ไหมนี่โหไม่ได้เออ
เออตอนนี้ฉันขี้โกงผ่านด่านแล้วเจ้ากบ
จริงเหรออ๋อนายนี่นายยืนตรงที่จุดสองแล้วเนี่ย
ใช่เลยเจ้ากบรถไฟฉันบินมาตรงนี้นะ
โอ้ย
โอ้ ย
นายลองแบบว่าขี่นี่ดิเออเรียกรถไฟมาดิขับต่อได้ไหม
เออไปต่อได้เปล่า
นี่เลย อ้าว เรียกไม่ได้
อ๋อหอยห้ามขี้โกงสินะ
เอา
เฮ้ยพวกนายเราเปิดกล้องมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้ด้วยนะเนี่ย
จริงอ่ะตรงไหน
ไอ้ตรงข้างล่างเพลงอ่ะ
โอ้โหบุคคลที่หนึ่งโอ้ย first person โอ้โหคุณผู้ชมเวียนหัวไปกับผมนะ
เฮ้ย
โอ้ย ไอ้เวียนหัวมากเลยเว็บเอ๊ะขับแบบเดิมดีกว่าไอ้ยอย่าชน <laughs> อ่ะรอบนี้ฉันเราไปกันนายด้วยนะโหทุกคนผมเล่นมานานมากไม่ผ่านสักทียากจริง
ฉันก็เหมือนกัน
ผ่านฉันผ่านด้วยฉลามไหนดูไอ้เล่นนี้ดูไอ้เล่นก่อนระหว่างนี้ฉลามวิ่ง โอ้โหย
รู้เลยเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยฉันจะกดโทโบ
ถ้าครั้งนี้นะฉลามนั้นนายไม่ถึงนะฉันจะซื้อนี่แหละข้าม stage ไปเลยไป stage สองเลย
<laughs>
เออเพราะว่าอยากให้คนดูได้เจออะไรใหม่ๆบ้างไง
เออพวกนายต้องค่อยๆไปนะ
คอยที่สุด คอยที่สุด
เอ้ ยโอ้
โอเค
ย วงแว่นจะต้องผ่านวงแว่น
เนี่ยขึ้นไปบนยอดนี้เปิดผ่านค้อนก็จะผ่านแล้วมั้งเนี่ย
ไปอย่างนิ่มนวล
ว่าเล่นไหนมาเร็วมากเลย
แต่ยังไม่ทันพวกนายหรอกเอ้ยจะปั๊บปั๊บเป้
โอ้โห
เฮ
โค้งก็ส้วย
ย
รอดอยู่
โอ้ยตรงนี้มีเด้งเด้งเด้งด้วย
ไอ้ระวังค้อนระวังค้อน ไอ้ยมันมีเด้งด้านบนด้วยนะฉลามมีอันนึง
อัน อันตึงเดียวเองอ่ะ
ระวังนะเอ้ยทำไมเป็นแบบเนี้ยก็ได้เลยนะโอ้ย
เกือบโดน
ระวังแน่ระวังเด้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 ง
เฮ้ยเด้งเด้งแล้ว
โอ้
เด้งมันเยอะมากเลยนะพวกนายระวังด้วย
โอ้ยไอ้ตัวนี้ต้องเร็วไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ไม่จะกบข้างบนมีเด้งนะ
นี่ต่อไปเซภูมิฉัน
โอ้ยเด้งยาวซะด้วย อุ้ย
อะไร
ต้องสโลว์ขากลับก็มีเด้งเหมือนกัน
เออระวังระวัง slow ไปเลย slow slow ไปเลย slow ไป
เฮ้ย
<laughs> เสียมากเลย
เฮ้ยจะชนฉันไหมเนี่ย
โอ้ยอ๋อเราอยู่คนละด้านกันนะเอเลี่ยนไม่น่าเป็นไรหรอก
ไงภาพหายาก
อยู่เหมือนเหมือน Your Name มา Your Name มาเออ Your Name
เฮ้ยเจ๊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 
คนละเส้นมิติ
เออไปเล
มียักษ์ยื้อด้วยมียักษ์ยื้อด้วยระวัง
ย
ไอ้
มียักษ์ยื้อด้วย โอ้ยยักษ์ยื้อยักษ์ยื้อเออค่อยๆไปค่อยๆไปจะผ่านแล้วจะผ่านแล้วอีกนิดเดียวเอง
ว้า
เอเลี่ยน
โอ้โห เออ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 
ไปโอ้ย โอ้ยจู่ๆมันเร็วเฉยเลยอ่ะ
ขี่ทางนี้
เฮ้ยจะผ่านแล้วเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆ ก็จะผ่านแล้วนี่ว้าว
เออ
เอ้ยจริงเหรอเนี่ย
โอ้ยเนี่ยด้านหน้านี่ด้านหน้านี่ไงสถานีสอง
อย่าหลุดตรงนี้นะ
ระวังเอ้ยอย่างนี้ฉันจะผ่านด้วยไหมเนี่ยใช่ไหมกันนายนี่
โอ้ยฉันว่าผ่านนะเจ้ากบ
ส่งของเลย
เออผ่านคู่เลยพวกเรา
โอ้
ว้าวยู เอเลี่ยนสู้ๆนะ
โอ้ยดีใจด้วย เฮ้ยเจอฉันไปแป๊บเดียวแหละ
ไหนขอลองประเดิมด่านใหม่ดิเออดูซิมีอะไรนี่ขึ้นมาโอ้โหดูเส้นทาง โอ้โห เก็บพัสดุมาเลยนะครับนี่มันก็ดูไม่มีอะไรนะ
บางทีอาจจะมียึกยือซ่อนอยู่ระวังด้วยนะ
โอเคตอนนี้ยังไม่เห็นจื้อทางนี้โหแมปสวยมากทุกคนอวกาศนี้อ่าฮะเรียบร้อย
รถฉันติดแล้วอ่ะ
ไม่นะเอาแล้วฉันจะไปต่อไง
เดี๋ยวฉันจะลองเกิดใหม่นะแล้วก็ไปเรียกรถดู
มาดูซิว่ารถฉลามจะหายไปไหมเรียกรถใหม่เลยมันไม่หาย
เป็นไง เป็นไง เจ๊
เอา
เอาแล้วฉันไปต่อไงนี่
นายก็ชนให้มันระเบิดไปเลยจะกบ
โอ้โหย
บายบายนะจ๊ะเกิ
อะไรของ
บ
เออ
นาย ไอ้หายไปแล้ว
เฮ้ยหายไปแล้ว
โอ
โอ้
้
อ๋อมันต้องเสริมแรงตรงนี้สินะนี่
ใช่ อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่
ตอนนี้นายติดลูปแล้วจะเกิบ
เพื่อมันเสริมแรงได้กดเทอร์โบไปเลยแบบนี้นี่ไงมาได้แล้ว
เฮ้
เอ
ย
ออ้าวเขาบอกช้าโอ้โห
เจ๊
เพื่อทางนี้ โอเค
โอ้ยเย่มาถึงแล้วอ่ะส่งของ
เสริมเทอร์โบ
ไปแล
ไว้ไหวเล่นมาถึงแล้ว
ส้ไลด์หลังเอ้ย
ว
นี่ค่อยๆตรงนี้เล่นในเทพมากมาคนเดียวได้
โอ้แน่นอนน่ะ
โอ้ยนายต้องจอดข้างบนนะเจ้ากบเดี๋ยวมันจะสไลด์หลังนะ
โอ้ยโอ้โห
เอา
ว้าวโอ้ ลางลางนี้อ้าวต้องถึงโอ้ยนี่นายก็ถอยนะเร่งแรงๆนะนายก็ไปเพิ่มเทอร์โบช่วงกลาง
เฮ้ย
รถไหลเจ้ากบรถไหล
อะไรโอ้โหระวัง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 
อยู่นะเบรกเบรก
แล้วดูเอเลี่ยนก็อยู่ด้านล่างฉันด้วยเดี๋ยวจะไปไม่ได้นี่
เฮ้ยเอเลี่ยนต้องไปเรียกรถใหม่แล้วไม่ไหวแล้ว
เออ
โอเคแล้วคนหายแล้วมาเจ็บเสริมแรงเยอะๆตรงนี้
อย่าเบรกนะจะเกือบ
อ่ะ เพิ่มแล้วก็เบรกหน่อยเอ้ยเสริมเทอร์โบหน่อยโอเคเกือบไม่ถึง ได้แล้ว
เดี๋ยวรอเจ้ากบผ่านกันแป๊บนึงระวังลูกระนาดนะ
เจ็บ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  แล้วขับมาทางนี้
อ๋อหลุดคลองอ่ะ
นี่ช่วงนี้มันจะถอยลงทุกคนครับเราต้องกดเร่งนะเพื่อที่จะเบรกนะครับในกดเร่งไหม
ว้ายเย่
กดเร่งไหม โอเค เก็บพัสดุไปเลยแล้วก็รอไปต่อนะครับแบบนี้ดูเหมือนจะไม่ยากนะแต่ก็มีความยากนิดหน่อย
ใช่ ฉันว่าไม่นิดด้วยนะเจ้ากบ
เออลงมา มองลูกแล้วหน้าดีๆโอเคตรงนี้ไม่มีไปได้ เอ้ยโอ้โห
นี่
เจ๊
ว้ายเย่
อ้าวเฮ้ย โอ้ยยังเกี่ยวได้อยู่อ่ะ
ยังรอดอยู่
นี่ทุกคนอ้าวอ้าวอ้าวเดินเชือกดึงเอ้ยกลับมาเหมือนเดิมได้เหรอ
โอ้
แล้วเขาขับมา โอ้พาเราเหินมานี่เสริมแรงมาหน่อยได้ไหมโอ้ไม่ถึงไปสรุปกลับร้านได้เหมือนเดิมมาโคตรที่เลย
ไอเอเลี่ยนจอดรอก่อนนะ
อ้าวอ้าวเฮ้ย อ้าวเดี๋ยวอะไรกันนี่เชือกมันดึงฉันไปไหน
อ้าว
เอ้ย
อ้าวฉัน
ไม่แต่เชือกไป
เอ้า
อะไรอ่ะเชือกอ่ะมันมาทุกคนครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตายรอบนี้พอเลยไหมเออแค่นี้พอก่อนนะมันยากเกิน
โอ้ย ไปกันเลย
เอ อเสริมแรงแล้วก็รอบีก
ว้ายเย่
อ้าว โอเค
เฮ้ยใกล้ผ่านแล้วนี่นะ
ไอ้โอ้โห
ยับยับ ไอ
อ่าไม่ถึง
้
เบาเกิน
เร่งไม่พอ
ก็ถอยไปอีกดิ
เอ้ยเฮ้ยยังมีมีโอกาสอยู่นะเนี่ย
เออเราเราดึงใหม่เราดึงใหม่นี่เขาดึงเชือกเราใหม่
ฮะ เอาใหม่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 เออเอ้ยยับป่าไปเล
แรงๆเลย
ย
เอ
เฮ้ยไอพ่น
อ
งา
ไปเลย
สวยมาก
เบรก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 ใจเย็นใจเย็น
ไฟเล่นได้ถึงว่ะ
เฮ้ย ไม่ผ่านแล้ว
โอ้
เอเลน
<laughs> ทำไมไม่เร่งเล่า
เออนายจะเบรกเยอะดี
เดี๋ยวดิ
โอ้โหสวยมากเอเลี่ยนส่งของถึงว่ะสมแล้วที่เป็นเอเลี่ยน
โอ้ย
เฮ้ยนี่ถ้าถิ่นเอเลี่ยนแล้วนายไม่ผ่านฉันก็แปลกใจเหมือนกันนะเนี่ย
แง่ส่งของเลย เออ
ไปต่อเลยเรียกไปต่อเลยจะดูต่อ
ไอ้ฉันไปต่อด้วยอ่ะ
เออไปต่อเลย
จนกว่าจะตายไปเลย
ใช
โอ้
่
โอ้ยวงเวียนมีล็อกล้อด้วยอะเนี่ยน่าจะ
มีอะไรปะเนี่ย ว้าจ้าเรียบร้อย
ไอ้ไอ้
ตกได้ยังไงกันเลยเนี่ย
เฮ้ยโดนอุกกาบาตใส่
เออ เอาไปไปทุกคนครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะโหยเรียกโคตรเก่งเลยผ่านนำเราอ่ะฉลาม
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
เฮ้ยทำไมด่านนี้มันยากจริงๆเลยเนี่ย